ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะฮะอยู่กับอาจารย์วรรธิดา สงขาวและอาจารย์สุภัสสรศรีงามนะฮะ15 นาทีพูดให้จบราศีตุล
ค่ะ ค่ะ
นะฮะพูดอีก3องค์ก็แล้วกัน
ค่ะ
พระเสาร์5นาทีราหู5นาทีมฤตยู5นาทีเอาเริ่มที่ดาวเสาร์
ได้ค่ะ ค่ะ
ตรงราศีพิจิกส่งผลยังไงฮะ
ค่ะเสาร์มาอยู่ในภพที่2นะคะพระเสาร์เนี่ยท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีมังกรและราศีกุมนะคะ ก็อยู่ในเรือนพันธุและปุตตะนะคะพอมาอยู่ในภพที่2เรียกว่ากระดุมพระกระดุมพระคือทรัพย์สินเงินทองหน้าตาของเจ้าชะตาก็คือราศีตุลนะคะก็มาอยู่ตรงนี้เขาบอกเสาลา1 2ไซส์3ยิ่งแท้นะคะหรือว่าทุละทุลาโยกก็มาตรฐานทั้งสองมาตรฐานนี้ก็ค่อนข้างที่ว่าจะหนักจะเหนื่อยสำหรับคนราศีตุลนะคะพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพันธุมาอยู่กระดุมพระก็จะมีเรื่องใช้จ่ายไปเกี่ยวกับเรื่องของบ้านคนในบ้านนะคะเรื่องของการซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่ที่อาศัยหลักฐานบ้านช่องเรื่องรถเรื่องยานพาหนะนะคะคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะแล้วก็ยังบอกว่าการได้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยค่อนข้างยากทำไมถึงยากเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปประเคราะห์นะคะเป็นประธานฝ่ายบาปประเคราะห์นะคะ ใช้ระยะเวลาโคจรราศีละ2ปีครึ่งนะคะ1วัตตะใช้เวลา30ปีเพราะฉะนั้นการได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองเนี่ยก็ได้มาด้วยความเหนื่อยยากตามความหมายของพระเสาร์นะคะความเหนื่อยยากความโทษทุกข์นะคะการอึดอัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสาร์เนี่ยกว่าจะทำอะไรได้แต่ละอย่างเนี่ยต้องอาศัยเวลาต้องอาศัยความมุมานะอุตสาหะพยายามเพราะฉะนั้นการได้เงินของคนราศีตุลช่วงนี้ก็ยากหน่อยนะคะแต่ถามว่าได้ไหมได้เพราะพระเสาร์เนี่ยอยู่ตรงนี้ได้มาตรฐานเป็นราชาโชคนะคะคำว่าราชาโชคเนี่ยก็บอกว่าได้มาแบบง่ายๆแล้วกันนะคะเพราะว่าหลายองค์ก็สรุปเลยแล้วกันนะคะว่าการได้มาเนี่ยได้นะคะแต่ว่าต้องออกแรงนะคะบอกแล้วดาวบาปประเคราะห์เนี่ยเป็นดาวในแนวอิทธิฤทธิ์การลงมือการลงแรงการลงทุนทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องมุมานะอุตสาหะนะคะอดทนในสิ่งที่จะได้อดทนในเรื่องของการรอคอยแล้วคุณจะได้มาในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแล้วก็มีการปรับปรุงซ่อมแซมนะคะดูแลนะคะยวดยานพาหนะบ้านเพราะฉะนั้นคุณต้องดูด้วยว่าบ้านของคุณเนี่ยตรงไหนที่บอกว่ามีเกณฑ์จะใช้จ่ายเรื่องบ้านก็ต้องดูแลเลยปรับปรุงแล้วดีเพราะว่ายังไงมันมีเกณฑ์เสียกับเรื่องของหลักทรัพย์อยู่แล้วคุณก็เสียไปซ่อมไปและให้มันดีนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของ การลงทุนระยะยาวคุณอาจจะเป็นหนี้เป็นสินนะคะอาจจะเป็นหนี้ระยะยาวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักทรัพย์คุณก็ต้องได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องอดทนอาจจะต้องผ่อนบ้าน ผ่อนรถนะคะซ่อมแซมนะคะก็ต้องอดทนทำกันไปค่ะเพราะฉะนั้นก่อร่างสร้างตัวกันไปค่ะก็ ดาวดีๆก็จะมาส่งผลนะคะถึงเสาร์เนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะถึงจะเหนื่อยจะทุกข์จะยากแต่สุดท้ายคำว่าราชาโชคนะคะคุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนลงแรงที่จะได้มาในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแล้วก็หลักทรัพย์นั่นเองค่ะ
ครับเสาร์นี่เป็นบาปพระเคราะห์
ค่ะ
แล้วก็โคจรช้า
ค่ะ
นะฮะ2 ปีครึ่งตอนนี้ เหลือเวลาอีกประมาณ11 เดือน
1 ปีค่ะ
นะฮะเพราะจะไปย้ายราศี
วันที่1 ธันวาค่ะ
เดือน
1 ธันวาก็เหลือประมาณ11 เดือน
ค่ะ
นะฮะก็ทนทนหน่อยแล้วกัน
ค่ะ
นะเดี๋ยวก็ผ่านไป
ค่ะ
นะฮะพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนที่4คือพันธุ
ค่ะ
นะฮะ พันธุก็คือบ้านเรือนที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะครอบครัวด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะความเป็นอยู่ในครัวเรือน
ค่ะ
เพราะนั้นก็จะหนักอกหนักใจครุ่นคิดอยู่แต่เรื่องพวกนี้นะภาระความ
ค่ะ ค่ะ
รับผิด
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 ชอบ
ชอบ
ชอบค่ะ
ในครัวเรือนในครอบครัวในหลักทรัพย์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์วรรธิดาจะเสริมไหม
ค่ะก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการลงทุนโปรเจกต์ใหญ่ๆในช่วงนี้ระมัดระวังค่ะอาจจะมีปัญหาได้
ครับ
ก็แต่ว่าผลสุดท้ายที่อาจารย์แอนนาบอกเมื่อสักครู่ก็เป็นราชาโชคอุจจาวิราชราชโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเข้ามาเองสุดท้ายหลังจากที่สมบุกสมบันเหนื่อยยากมาแล้วก็ประสบความสำเร็จก็จะดีค่ะ
ครับขอให้เป็นเช่นนั้น
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ
<laughs> ครับนะเอาผ่านพระเสาร์ไปที่พระ
ค่ะ
ค่ะ
ราหู
ค่ะ
ค่ะ
ราหูอยู่ในราศีสิงห์เป็นภพที่ดี
ค่ะ
นะภพที่11คือลาภะแต่มาตรฐานของราหูเป็นปรเกษตร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแปลว่าไม่แน่นอน
ค่ะ
แปรปรวน
ค่ะเป็นของ
ไม่มั่นคง
คนอื่น
นะฮะราหูอยู่ตรงนั้นเป็นยังไงอาจารย์วรรธิดา
ค่ะพระราหูตรงนี้นะคะพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะภพที่5นะคะปุตตะมาสถิตที่ราศีสิงห์ภพลาภะหรือภพที่11เมื่อสักครู่ที่อาจารย์ท่านบอกนะคะลาภะก็คือลาภผลรายได้ความสำเร็จความสมหวังปุตตะก็คือการดื่มความยินดีได้แก่บุตรบริวารความรักสถานที่รื่นเริงบันเทิงใจความรู้สึกทางคามารมณ์นะคะตรงนี้ หรือ การมีโชคลาภเกินคาดฝันตรงนี้ความสำเร็จต่างๆนะคะเมื่อพระราหูซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะโคจรมาภพลาภะ หรือภพที่11ตรงนี้นะคะภพลาภะนะคะซึ่งมาจากภพปุตตะก็ทำให้อาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงการเก็งกำไรหรืออาจจะมีลูกมีการตั้งท้องได้ตรงนี้นะคะหรืออาจจะมีบุตรบริวารเพิ่มขึ้นหรือมีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นได้ตรงนี้หรืออาจจะได้เปลี่ยนคนรักอาจจะมีลาภผลสมบูรณ์ตรงนี้ค่ะอาจารย์คะ
ตั้งท้องได้นะฮะ
ค่ะตรงนี้
แล้วถ้าคนที่ไม่ท้องอ่ะ
คนที่ไม่ท้องก็อาจ
คนมีอายุจะมีอะไรเกิดขึ้น
ตรงนั้นก็อาจจะมีโชคลาภความสำเร็จอาจจะมีโชคดีข่าวดีตรงนี้นะคะเกี่ยวเพราะว่าพระราหูเมื่อพระราหูให้คุณตรงนี้มาจากภพที่ดีมาสู่ภพที่ดีเนี่ยตรงนี้ก็ดีค่ะอาจารย์ค่ะตรงนี้
ฮะ ครับ อาจารย์แอนนา
ค่ะ
ราหูอยู่ราศีสิงห์ นะฮะ ภพลาภะ
ค่ะ
เรือนอาทิตย์
ค่ะ
ตอนนี้อาทิตย์อยู่ราศีมังกร
ค่ะ
ค่ะ
เรือนของดาวเสาร์
ค่ะ
และอีกหน่อยพระอาทิตย์ก็จะจรเข้าสู่ราศีกุมในเดือนหน้า
ค่ะ
ค่ะ
คือเดือนกุมภา
ใช่ค่ะ
กุมภาค่ะ
นะฮะ ก็เป็นการแลกเรือนกันระหว่างราหูกับอาทิตย์
กับอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
นะฮะในลักษณะที่เล็งกัน
ค่ะ
นะฮะ มองทางโหราศาสตร์เป็นยังไง
ค่ะก็ถ้ามองในมุมดีนะคะดาวแรกเรือนนะคะพระราหูก็ได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นปรเกษตรและพระอาทิตย์พอเวลาเล็งกับไปอยู่ในเรือนราหูก็ได้ตำแหน่งเป็นปรเกษตรด้วยเพราะฉะนั้นเวลาแรกแล้ว มันจะความที่ไม่แน่นอนของสองเรือนเนี้ยเขาจะแปลเปลี่ยนหรือปรับสภาพเป็นความมั่นคงเพราะฉะนั้นเนี่ย ราหูมาอยู่ลาภะลาภะไปอยู่ปุตตะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีสิ่งอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะแต่ก็ต้องแบบค่อยเป็นค่อยไประมัดระวังเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าด้วยความที่เป็นบาปประเคราะห์ระหว่างอาทิตย์กับราหูโดยมาตรฐานของโหราศาสตร์เนี่ยเป็นดาวบาปประเคราะห์เล็งกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโทษด้วยนะคะโทษตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังเพราะว่าราหูเนี่ยเป็นดาวมัวเมามืดเป็นดาวลุ่มหลงนะคะอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เรียกว่าความอยากความทะเยอทะยานอยากมีอยากได้อยากเป็นพอเวลาได้แล้วก็อยากได้อีกเพราะฉะนั้นความโลภเนี่ยจะเข้าครอบงำได้นะคะถ้าคุณขาดสติปุ๊บทั้งอาทิตย์และราหูจะส่งผลในด้านอิทธิฤทธิ์หรือว่าดาวเรียกว่าบาปประเคราะห์ส่งผลให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้นอกจากถ้าคุณไม่ประมาณการในเรื่องของความที่ได้แล้วพอเพียงหรือว่าพอประมาณในสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ
ครับการแลกเรือนหรือการสลับเรือนแบบนี้
ค่ะ
นะมันเป็นการแลกแบบเป็นปรเกษตร
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นกิจการหรือความดีที่เกิดเนี่ย มันน่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะ
นะเพราะมันต้องเป็นปรเกษตรก่อน
ใช่
นะ ปรเกษตรก็มันไม่ค่อยแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่
ค่ะ
นะแล้วใช้เวลาหน่อยมันก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอาจารย์ปฏิดา
ค่ะ
มีอะไรเสริมอ่ะ
ก็จะมีลาภค่ะมีลาภแล้วก็มีลูกค่ะ
มีลาภ มีลาภแล้วก็มีลูก
ไม่รับมีโลก
ค่ะมีแน่นอน 1,000,000%
นะฮะสำหรับคนที่สามารถจะมีลูกได้
ใช่ค่ะสำหรับวัยที่มี
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ได้ค่ะ
ถ้าวัยที่ไม่มีลูก
ก็จะมีลาภ
ก็จะมีลาภ
ค่ะ
อย่างนี้
พรุ่งนี้เสี่ยงโชค
นะครับวันนี้วันที่ 15 พรุ่งนี้16ก็ตัวใครตัวมันก็แล้วกันนะฮะ
พรุ่งนี้16ค่ะเสี่ยงโชคได้เลย ค่ะค่ะ
เอามาดูพระมฤตยู
ค่ะ
นะฮะตอนนี้ดาวมฤตยูโคจรอยู่ตรงราศีเมษ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงระยะ3องศากับ9ลิบดา
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะมฤตยูยังย่ำอยู่กับที่นะนั่นน่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะเมื่อวานก็อยู่ที่3องศา
ค่ะ
9ลิบดาเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะมฤตยูเล็ง ราศีเกิดของคนราศีตุล
ค่ะ
ค่ะ
เล็งอาทิตย์เล็งลัคนา
ค่ะ
ค่ะ
นะจะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะเหลือเวลาไม่ถึง10 นาทีอ่ะเชิญนะฮะ
ค่ะ ก็พระราหูขอโทษค่ะมฤตยูนะคะมีเรือนอยู่คือราศีกุมนะคะดาวเจ้าเรือนก็คือพระราหูนั่นเองนะคะก็ราศีกุมเนี่ยก็จะมีดาว3ดวงนะคะ3องค์นะคะเป็นเจ้าของบ้านมฤตยูเป็น1ใน3นั้นนะคะที่จรเข้ามานะคะอยู่ในภพที่7เรียกว่าปัตตนิปัตตนิแปลว่าเพศตรงข้ามนะคะหุ้นส่วนคู่สัญญาคนรักคู่ครองนะคะ ปุตตะนะคะภพที่5นะคะเป็นเจ้าเรือนของมฤตยูแปลว่าความยินดีนะคะบุตรบริวารการดื่มการกินนะคะการได้อะไรใหม่ๆการเสี่ยงโชคเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าเรือนดีมาพบเรือนที่ดีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีของคนราศีตุลนะคะแต่ว่ามฤตยูเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์ค่ะ ใช้ระยะเวลาโคจรราศีหนึ่งใช้เวลา7ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยมาตรฐานดาวบาปเคราะห์เวลาย้ายเข้าราศีปุ๊บเนี่ยส่วนมากจะให้โทษก่อนนะคะแล้วมะเร็งพระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภนะคะพอเวลาดาวบาปเคราะห์เล็งกันเนี่ยส่งผลในเรื่องของ อิทธิฤทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของลาภผลการแสวงหาอาทิตย์ยังหมายถึงยศตำแหน่งเกียรตินะคะ แล้วก็ยังหมายถึงความอยากมีอยากได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกตามมาตรฐานโหราศาสตร์เรียกว่ารากร่วมภัยนะคะให้ระมัดระวังนะคะยศตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวัง ตำแหน่งหน้าที่นะคะกิจการงานที่ทำนะคะโชคลาภที่จะได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภที่จะได้เราต้องดูก่อนว่า ได้มาแล้วให้คุณไหมหรือว่าได้มาแล้วดีไหมนะคะตรงนี้บาปพระเคราะห์เนี่ยก็ต้องให้ระมัดระวังก่อนนะคะในเรื่องของอุบัติภัยอุบัติเหตุนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของบุตรบริวารให้โทษนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยของลูกน้องบริวารนะคะ คนที่มีอายุน้อยกว่านะคะการเสี่ยงโชคก็ต้องระมัดระวังนะคะคนที่มีวุฒิภาวะน้อยกว่าก็จะนำความเสียหายมาให้หรือเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะแล้วก็เล็งลัคนากำเนิดนะคะลัคนาของท่านเองนะคะก็ บ่งบอกว่าตัวท่านเนี่ยมีดาวบาปเคราะห์เล็งอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังว่าตัวเองจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงในเรื่องไหนบ้างนะคะ1สุขภาพอนามัยการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ถ้ามองในมุมดีนะคะปุตตะมาปัตตนินะคะคนที่ยังไม่มีคู่ก็อาจจะได้คู่นะคะทางไกลนะคะได้คู่แปลกๆนะคะได้คู่แบบไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวนะคะได้คู่แบบต่างชาติก็ได้ได้คู่ทางไกลนะคะการเสี่ยงโชคนะคะได้ลงทุนได้ร่วมหุ้นนะคะได้เซ็นสัญญากับคนแปลกๆกับคนต่างประเทศคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะตรงนี้นะคะก็ มีทั้งโชคดีแล้วก็มีทั้งต้องระมัดระวังนะคะ ค่ะ
มีทั้งโชคดีและโชคไม่ดี
ค่ะ
นะฮะอาจารย์วรรธิดา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ระมัดระวังคู่ครองจะเจ็บป่วยได้รักษายากด้วยตรงนี้นะคะเพราะว่ามฤตยูเป็นดาวแห่งความพลิกผันเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นระมัดระวังคู่ครองบุตรหลานของท่านด้วยจะเจ็บป่วยได้นะคะระมัดระวังมีสติ สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดก็จะเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นมีสติเข้าไว้ก็ผ่านพ้นได้ด้วยดีค่ะ
ครับมฤตยูนี่เป็นบาปพระเคราะห์
ค่ะ
ค่ะ
นะบาปพระเคราะห์ไปอยู่ตรงไหนนะฮะ
ค่ะ
บางทีก็ไปเบียนเรือนด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะไปเบียนดาว นะฮะเพราะนั้นมฤตยูเล็งลัคนา นะฮะ ก็ ต้องดูแล
ค่ะ
นะฮะคู่ครอง
ค่ะ
หุ้นส่วนเพศตรงข้ามนะคู่สัญญาต่างๆให้ดี นะฮะยังไปเล็งพระอาทิตย์กำเนิดนะฮะ อาทิตย์คือราก
ค่ะ
อาทิตย์คือหลัก นะฮะเพราะฉะนั้นพอมฤตยูไปเล็งที่โหรเขาบอกว่ารากเล็งกับภัย นะฮะอาทิตย์คือราก ภัยคือ
มฤตยู
มฤตยูนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ชื่อเสียงเกียรติยศ นะฮะให้ดี ครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ดาวพระศุกร์นะฮะ ดาวพระศุกร์คือ ดาวประจำราศีเกิดของคนราศีตุลเนี่ยนะฮะไปอยู่ตรงราศีกุม
ดาวประจำ ค่ะ ค่ะ
นะฮะราศีกุมก็เป็นเรือนของ พระมฤตยู นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการเชื่อมโยงกันนะฮะตนุไปปุตตะ
ค่ะ
นะฮะปุตตะไปไหน
ปัตตานี
ปัตตนิสรุปเลย
ค่ะก็ตนุไปปุตตะไปปัตตนิก็จะมีการเริ่มต้นมีสิ่งดีๆมีโชคดีมีโชคลาภได้บุตรบริวารนะคะก็ในช่วงที่ต้องระวังก็คือต้องดูแลต้องรักษาต้องระวังนะคะเพศตรงข้ามคนรักคู่ครองบุตรบริวารให้ดีนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะการมีอุบัติเหตุหรือว่าการเสี่ยงโชคอะไรก็ถือว่ามีทั้งมุมดีแล้วก็มุมไม่ดีค่ะ
ครับผมเอามุมดีแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะ หมดเวลา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อาจารย์วรรธิดา สงขาวอาจารย์สุภัสสรศรีงามและผมพินโยพงษ์เจริญฮะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่เสาร์ที่หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ